ครับพี่น้องผมเล่สายล่านะครับสิมาบอกวิธีว่า ดักหนูจังเฮ็ดจังใดจังสิได้โตมันจังสิติดช่วงคอนะครับ มันจังสิอยู่ บ่แม่นได้แต่ขนนะครับ เห็นพี่น้อง หลายท่านเพิ่นเห็นว่าเออใส่กับเหล็กมันหนีบบ่อยู่มันบ่ได้หนู มันมีเทคนิคอยู่นะครับ เทคนิคก็คือว่านี่ครับ เอาเหยื่อใส่ก่อนนะครับ เหยื่อวางไว้ในในขอบในเหมือนโม่เขาเนี่ยนะครับในลวดโม่ ของคือมาโฟกัส แค่นี้ครับ ตามด้วยน้ำหอมสูตรติดเรียงหลังของเล่สายล่านะครับนี่ครับ เราก็ฉีดเลย ให้มันออกกับสองเทียกับพ่อนะครับ จากนั้น พี่น้องพี่น้องว่า หนู ได้แต่ขนมันคือบ่อยู่มันหนีบ่อยู่มันบ่แม่นหนีบ่อยู่ดอกครับแบบว่า หนูมันเขาด้านหลังเขาด้านข้างมันอาจสิบ่ได้ตัวนะครับ มิฉะนั้นเราก็ ของผม ข้างหลังก็สิเป็นหญ้าทึบเลย ให้มัน หันหลัง ให้ เขาป่าหญ้านะครับหนูเขาสิบ่ได้เข้ามาข้างหลังนะครับ ให้เขาหนูเขามาเขามาข้างหน้านี่นี่คือหูเขานะครับ เขาออกมาเพื่อเขาก็สิมาป่อเหยื่อเขาเลยนะครับ เขาสิมาป่อเหยื่อเขาเลยเขาก็สิกินเหยื่อเขานะครับ เพราะว่า หันเขาไอ้หางไม้โล่งๆโอกาสหนูมันสิเขาด้านหลังก็มีนะครับนี่ของผมมันสิเป็นข้างหลังก็สิเป็นหญ้าทึบเลยนะครับ เป็น ป่าหญ้าทึบเลยก็หันหลัง หันหลังกลับห้องส้นครับป่าหญ้าไว้นะครับหนูมันจังสิ บ่ ระแวงนะครับ แต่ติดตามชมผลงานตอนเช้าเลยนะครับมันสิมานบ่ ครับเช้านี้ผมเล่สายล่านะครับพาพี่น้องมายามหนูนะครับ เห็นไม้ หน้าปังคือเก่าแล้วนะครับครับ ก็ไฟไว้แล้วนี่ พอส่งน้ำเขานะครับคลองส่งน้ำลุ้นกันเลยครับหลังแรก เราจะมานไหม อ้าว พี่น้อง ใจเกแดงสิ เออนี่ตั้ง เรียบร้อยครับ แต้มครับ นี่ปาดคอนี่ไม่เคยผ่านเลยนะครับ ในคลองส่งน้ำนะครับ พี่น้องเป็นไม้เด็ดนะครับ หมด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 โอ้ย เตรียมแรงมาแล้วครับ รุ่นเตรียมต่อไปกันเลยครับ จะมันอีกบ่ เตรียมที่สองเป็นหนู ท้องขาว หนูท้องขาวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวครับเปลือกขึ้นกันแล้วครับ เตรียมสามกันเลยครับ เตรียมที่สามเป็นหนู ซิ่งหน่อยนะครับหนูโอ้ย หนูรองเท้าหน่อย หนูซิ่งนี่แหละคือ หนูน้อยแห้งตัวนี้ก็สิบเอานะครับ ถ้านับเตรียมก็ ที่สีมาแล้วครับ ครับ เป็นลูกหนูพุก เป็นลูกหนูพุกแล้วครับ ผ่านที่เขาแล้วครับลุ้นแต้มที่ห้ากันเลยครับ อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวมาตะไคร้เห็นเลยนะครับ แล้วนี่หนูจมน้ำ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นเยื่อข้าวเปลือกสีดด้วยน้ำหอมสูตรติดเดียงเลย เลยไซลานะครับ นี่ครับโอ้บอกไงเลยครับพี่น้อง หนูจมน้ำ เรียบร้อยครับ เตรียม เตรียมที่สีหามั้งครับ เป็นหนูพุกใหญ่นะครับตัวนี้ หลังต่อไปกันเลยครับสิหมาอีกวะ เจอกับโมดิฟายของเล่สายล่านี่ครับพิกัดมันที่เขาการข้อเลยนะครับ รับหน้าหน้า ท่านใด ว่าหนูมันติดแต่ว่าอยู่นี่มันที่เขาการข้อที่นั่นครับของผม กับโมดิฟายของเล่สายล่าสีด้วยน้ำหอมสูตรที่เรื่องนั้นครับ ไม่เคยพลาดครับ แต่นี้เป็นหนูทองขาวหน่อยนะครับ ไอ้เป็นเตรียมที่อะไรที่หกครับ จะกระสิบเอานะครับตอนนี้เพิ่น พี่น้องเพิ่นให้มาปราบออกจากหน้าเพิ่นนะครับนี่ครับ คือหนูมากินเขานะครับ ก็เลยต้องเดี๋ยวออกนะครับ นับเตรียมนี่ต่อนะครับเลย หกเตรียมแล้วนะครับ ดักไปทางนี้สามหลังนะครับเห็นธงเพียว สามหลัง อู้ หลังนี้โดนเลยครับ นี่ครับน้อง โอ้หัวเลยนะครับอู้ นี่ครับ นี่บุญใหญ่กับมึงเอา ก็เป็นกับโมดิฟายของลีไซลานะครับนี่ครับ ว่าแต่ดักนี่หมานตลอดเลยนะครับ เขาการข้อเลยนะครับสำหรับการโม่นะครับมาที่เขาการข้อหนูใหญ่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเยื่อข้าวเปลือกสีด้วยน้ำหอมสูตรติดเลี้ยงหลังของเล่สายล่านะครับ ครับกับเป็นโมดิฟายของเล่สายล่าครับ มานี่แล้วครับ น่าจะเป็นแต้มที่แปดนะครับ ลุ้นแต้มต่อไปกันเลยครับ หลังนี้ไม่โดนไม่มีอะไรกินเหยื่อเลย แต่หลังนี้สิครับ ติดกันเลย ครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่เจ็ดหรือที่แปดนี่แหละครับจำไม่ได้ ครับ กับโมดิฟายเล่ไซล่าครับสีเขาการข้อทุกตัวเลยนะครับ ใครว่าดักหนูได้ตะขนต้องดูคลิปนี้ครับ วิธีการดักนะครับ เกี่ยวกับโมดิฟายของเล่ไซล่าสูตร ตามด้วยฉีดด้วยน้ำหอมสูตรที่ลิ่งหลังของเล่ไซล่านะครับนะครับ ใหญ่ไหม พี่น้องพิจารณาเมื่อเอานะครับว่ากับของผม มีผลงานไหมครับ เอาใส่ไปติดกันนะครับพี่น้อง หาย โอ้ขี่เขาไม่ไหมนะครับ หาเสียกันอู้ฝีนี่เนาะ มาลุ้นกันครับ ว่าลุ้นฟันวิทย์เถอะเนาะบัน ที่ถือว่าพี่น้องอ่ะลุ้นกันลุ้นกัน ใส่หนูบ่เป็นใส่เบ็ดนี่อยู่ในน้ำเลยนะครับหนึ่งสองสาม โอ้พี่น้อง บักใหญ่อีกแล้วนี่ครับเข้าการข้ออีกแล้ว <laughs> หนูหน้าปังนะครับต้องมีจมน้ำกันบ้าง ครับ ภาพเข้าให้เลยครับนี่ กับมูนิฟายของเล่สายล่านะครับ เนี่ยไม่เคยพลาดหรอกสำหรับหนูใหญ่ครับเล็กใหญ่ได้หมดเลยนะครับ หมานครับ ลุ้นกันครับ เอ้า น้องเรานี่กลับหาย มาว่าจังไรเนาะเขาเอาตอนหามไปอีกแล้ว นี่ครับเครื่องไม้นะครับ เขาเปลือกกันอยู่นี่นะครับ นี่เสียงโอ้นี่ครับพี่น้อง โอ้โหพี่พี่พี่ โอ้นึกว่าจะเขาสิตอนทำผม นี่ครับบอสั้นตาย เอ้ยถือหางมั่งคืนครับ <laughs> ม้วนลูกอุ่มเลย เออ ใช่ละ ถือใจเขาละ ไหว ถือถือใจ โอ้กัดหาลูกอุ้มเสียกับบ่เห็น กับกับบ่เห็นว่า โอ้ เออนี่ครับเสือกโอ้เขากัดเสือกออกมาได้เลย กัดหญ้าหมองกัน นี่ครับปลูกไว้นี่ ยกนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าที่เป็นแต้มที่สิบแล้วนะครับนี่ครับ ใช้บิ๊กแล้วครับ ติดแค่ขาก็อยู่นะครับกับโมดิฟายของเล่ไซละ สปริงแข็งมาก โอ้ นี่พี่น้องจะได้เห็น ปึ๊บ นะครับ ติดขานะครับผม ใหญ่เลยหมานอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแต้มครับ เป็นเป็นหนู หน่อยนะครับเป็นลูกหนูพุก ตัวบุญใหญ่ ตัวบุญใหญ่การข้อให้เขาแล้วครับหมานอีกแล้วครับ จะสิบอกพี่น้องว่างเลยนะครับหมานอีกแล้วครับ เป็น สูตรติดเรื่องหลังของเขาอีลีนะครับ ครับมันไฟของเล่ไซล่า ก็น้ำหอมดักนูนาสูตรติดเรื่องดังครับ หมดหมดปู ครับพี่น้อง การคอเลยครับ มาอีกแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ลูกมัน ครับ อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง โอ้เป็นหนูน่าจะเป็นพวกหนูหวายหนูขาต่ำอย่างเนาะครับที่เพิ่นเอิ้น ตัวใหญ่สุดก็ซ้ำนี่แหละ สามหลังสามโตเลยครับ บ้าคือติมานครับ ที่กัดของกับดักผมนะครับให้พี่น้องมึง ที่เขาแตะมากินปั๊บ การข้อทุกตัวเลยนะครับ ไม้นี่ได้สามตัวนะครับ เดี๋ยวไปนับแต้มกันที่บ้านเลยครับว่า <laughs> จะได้จักแต้มผมก็ไม่ได้นับ ครับวันนี้ผมก็ได้จักแต้มมานับกันเลยนะครับ หนึ่งแต้มครับโมดิฟายต้องรีไซลาที่เขาการข้อทุกตัวเลยนะครับ สองแต้ม สาม
ปลาตัวนี้ยังไง
แต้มที่นี้นะครับ สี่แต้ม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดตัวครับพี่น้อง เป็นกับโมดิฟายของเลไซลานะครับจีดเรือนหอมสูตรติดเรื่องหลังนะครับ นี่ครับไม่เคยผ่านเลยนะครับ เขาเขาที่เขาการข้อเลยครับสำหรับมือเองแต่ตัวนี้ติดขาก็อยู่นะครับแต่ปิงแข็งแห้งนะครับพี่น้อง
โอ้ยังหมันว่ะ
มานะ
ว่าแล้วน้องคิดว่าถือขาว่ะ
ถือขาก็อยู่
เฮ้ยคือถือขากัน
มันมันกินแล้วก็เคลียร์ดิ สรุปเสาร์นี้นะครับกับยี่สิบหลังก็ได้อยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับพี่น้อง สนใจก็ทักมานะครับเป็นกับโมดิฟายของเลสายลานะครับ
พ่อมันกัด
พระเอกเขาก็คือ
พ่อ
น้ำหอมดักหนูนาสูตรติดเรียงหลังครับของเล่สายล่านะครับไม่เคยพลาดเลยนะครับว่าจะฉีดครับ หนูเขามาติดเลยนะครับ มันมานครับ สมยังไม่ทันตาย